ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำออกมาเคลื่อนไหว ทีมทนายพ่อดาวบ้านดอน ฟ้องยูกิไหทองคำเหตุเพราะร้องเพลงนี้ของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแฟนๆไหทองคำครับก็ส่งกำลังใจไปให้น้องยูกิไหทองคำกันแบบรัวๆครับหลังนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยเขียนข้อความเอาไว้บอกว่า คุณพ่อดาวบ้านดอนนะครับมอบทนายส่งฟ้องลูกหลานอีหลายูกิร้องเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ขอแล้วไม่แต่งปิดหมายมาวันนี้ครับนะครับค่อยดำเนินการไปตามกฎหมายครับ ขอให้คุณพ่อหายไวๆนะครับ รักแล้วก็เคารพเสมอ นี่คือข้อความครับทุกคนที่ทางด้านอาจารย์นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับได้โพสต์เอาไว้ผ่านแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองครับทุกคนครับทุกคนท่ามกลางแฟนๆนะครับของไหทองคำครับแล้วก็แฟนคลับของน้องยูกิไหทองคำที่เข้าไปส่งกำลังใจกันแบบรัวๆนั่นเองนะครับหากพูดถึงในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงเนาะทุกคนซึ่งแน่นอนว่าไม่ได้เพิ่งเกิดเคสน้องยูกิไหทองคำนะครับสำหรับทนายที่ส่งฟ้องของพ่อดาวบ้านดอนใช่ไหมครับรู้สึกว่าเคสล่าสุดของพ่อดาวบ้านดอนเนี่ยจะเป็นทางด้านคุณลำเพลินวงศกรเนาะต้องต้องบอกว่าอยู่ค่ายดังมากๆครับที่ได้หยิบยกเพลงของพ่อดาวบ้านดอนไปร้องบนเวทีครับทุกคนปรากฏว่าร้องไปแล้วก็ทำให้เพลงของพ่อดาวบ้านดอนเนี่ยโด่งดังขึ้นไปเรื่อยๆเนาะเพลงดังในอดีตครับทุกคนแล้วก็กลับมาดังอีกหนึ่งครั้งในยุคปัจจุบันครับคือมันกลายเป็นปัญหาโลกแตกแล้วทุกคนก็คือชาวเน็ตเนี่ยจะแยกเป็นสองฝั่งจริงๆนะสำหรับประเด็นนี้นะครับบางคนเนี่ยก็บอกว่าเอ๊ะมันก็เป็นทรัพย์สินทางปัญญานี่เจ้าของลิขสิทธิ์เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกเก็บเงินปินเนี่ยนำไปร้องนะทุกคนเพื่อเป็นการเหมือนกับคือถ้าไปร้องบนเวทีคอนเสิร์ตอ่ะก็เป็นการเหมือนไปร้องต่อยอดแล้วก็สร้างรายได้ใช่ไหมทุกคนอันเนี้ยทางเจ้าของลิขสิทธิ์ก็สมควรจะเก็บลิขสิทธิ์หรือเปล่าอ่ะอันนี้ก็เป็นชาวเน็ตอีกหนึ่งฝั่งบางคนก็บอกว่าจะเก็บทำไมประมาณนี้จะเก็บทำไมอ่าเขาเอาไปร้องให้ดังก็ดีแล้วนี่ปล่อยให้ดังไปในตำนานไปเลยไม่ต้องหยิบยกมาร้องคือบางคนก็คอมเมนต์ประมาณนี้เนาะคือจริงๆแล้วมันเป็นจริงๆไม่มองว่า คือปัญหาเนี้ยมันแก้ไม่หายสักทีสำหรับประเด็นนี้นะบางคนก็เห็นด้วยกับการเก็บลิขสิทธิ์บางคนก็ไม่เห็นด้วยกับการเก็บลิขสิทธิ์เพลงนั่นเองครับทุกคนแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็ยืนด้วยตามหลักของข้อกฎหมายแหละใช่ไหมครับทุกคนเนาะและจริงๆแล้วการเก็บลิขสิทธิ์เพลงหรือว่าการขอร้องเพลงเนี่ยมันสามารถพูดคุยกันได้เนาะระหว่างตัวศิลปินเองระหว่างค่ายเพลงเองแล้วก็เจ้าของลิขสิทธิ์เองนั่นเองครับทุกคนถ้ามีการพูดคุยกันตกลงในเรื่องค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆมิมองว่ามันก็จะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆนะครับแต่เหตุการณ์นี้นะครับทุกคนอันนี้มิมข่าวกระแสไม่แน่ใจนะว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยอาจจะมีการเคยซื้อลิขสิทธิ์เอาไว้แต่ว่าลืมจ่ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เลยมีการฟ้องมาอันนี้ก็ไม่ทราบนะครับก็ต้องรอให้ทางด้านนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเนี่ยออกมาชี้แจงแล้วก็รวมถึงทีมทนายความของพ่อดาวบ้านดอนเนี่ยออกมาชี้แจงอีกหนึ่งครั้งให้สังคมได้ทราบกันเนาะทุกคนเนี่ยมีให้เห็นทุกทุกปีจริงๆนะครับสำหรับวงการเพลงเนาะอย่างที่ผ่านมาก็จะเป็นน้องลำเพลินวงศกรใช่ไหมครับที่โดนทางทีมของพ่อดาวบ้านดอนเช่นเดียวกันครับทุกคนเป็นการเหมือนกับ ฟ้องนะครับทุกคนในการนำเพลงของพ่อดาวบ้านดอนเนี่ยไปร้องบนเวทีนะครับและรอบนี้ก็จะเป็นน้องยูกิไหทองคำนะจากค่ายไหทองคำค่ายดังเลยที่โดนในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงขอแล้วบ่แต่งนะครับเพลงของแม่ฮันนี่ศรีอีสานรู้สึกว่าจะเป็นทางด้านพ่อดาวบ้านดอนเนาะเป็นคนแต่งเป็นผู้แต่งนะครับแล้วก็ตอนนี้ทราบมาว่าพ่อเนี่ยยังป่วยอยู่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่นะครับอ่ะก็ว่าไปตามกระบวนการของกฎหมายกันแล้วกันเนาะทุกคนสำหรับประเด็นนี้นะครับอ่าตอนนี้จบไปสำหรับน้องยูกิไหทองคำนะครับล่าสุดก็จะเป็นข่าวของคุณแอนแล้วก็คุณบอยศรีไทยใช่ไหมครับทุกคนที่มีข่าวลือว่าถูกเก็บลิขสิทธิ์จากค่ายเพลงแกรมมี่นะครับทางด้านคุณบอยศรีชัยเองเนี่ยก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าไม่เป็นความจริงครับเพราะว่าคุณบอยศรีชัยมีการจ่ายนะครับทุกคนในเรื่องของลิขสิทธิ์เนี่ยทุกๆปีอยู่แล้วนะครับก็คือจะแยกเป็นหลายภาคส่วนนะทุกคนร้องบนเวทีหมอลำก็จะอีกราคาหนึ่งใช่ไหมครับร้องตามผับก็จะอีกราคาหนึ่งอันนี้ว่าไปด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์เนาะแล้วก็เอาไปเปิดก็อีกราคาหนึ่งคือลิขสิทธิ์มันต่างกันร้องบนรถแห่ก็ราคาต่างกันเนาะทุกคนก็คือแล้วแต่ค่ายจริงๆนะครับสำหรับการเก็บเรื่องลิขสิทธิ์เพลงนั่นเองนะครับทุกคนอ่ะโอ้โหวันนี้ก็ดุเดือดนะครับทุกคนสำหรับประเด็นนี้เนาะหลายคนก็พูดถึงกันเป็นอย่างมากเลยแล้วก็ส่งตรงมาถึงอิมกับกระแสกันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนก็เป็นกำลังใจครับให้กับทุกๆฝ่ายก็แล้วกันครับก็ตอนนี้ทราบมาว่าทางด้านพ่อดาวบ้านดอนเนี่ยนะครับทุกคนป่วยแล้วก็ไม่สบายนะครับก็ขอให้คุณพ่อหายป่วยเร็วๆก็แล้วกันนะครับรวมถึงส่งกำลังใจไปให้นายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำด้วยรวมถึงน้องยูกิไหทองคำด้วยกันแล้วกันนะครับเพิ่งมีดราม่าไปเนาะจากนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำมีผู้จัดนะครับที่ต่างประเทศออกมาพูดว่านายห้างประจักษ์ชัยยกเลิกคิวงานซึ่งนายห้างก็ออกมาพูดแล้วนะครับทุกคนอันนี้แก้ข่าวให้นายห้างนะว่านายห้างไม่ได้ยกเลิกคิวงานนะเป็นทางด้านโบรกเกอร์หรือเปล่านะครับที่มีการประสานงานต่างๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วนายห้างประจักษ์ชัยเนี่ยบอกว่าคนที่ออกมาว่านายห้างเนี่ยนายห้างสามารถฟ้องได้นะเพราะฉะนั้นครับทุกคนการจะพูดอะไรก็ต้องระมัดระวังดีๆนั่นเองครับทุกคนนายห้างก็ออกมาพูดแล้วสำหรับประเด็นนี้นั่นเองนะครับเนาะอ่ะวันนี้นะครับทุกคนในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงเนาะทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างคือมันเป็นอุ้มอุ้มเชื่อเหลือเกินว่าเวลาลงข่าวพวกนี้ไปเนี่ยมันจะมีชาวเน็ตแตกเป็นสองเสียงนั่นแหละนะครับแต่ในส่วนของอุ้มข่าวกระแสเองก็มองว่าในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงมันก็เป็นทรัพย์สินทางปัญญาเนาะการจะหยิบยกไปร้องเพลงเนี่ยคือร้องคาราโอเกะในบ้านหนึ่งคนสองคนอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคือไม่มีคนอื่นมารับทราบครับทุกคนฟังในรถอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นการไปร้องบนคอนเสิร์ตเนาะแล้วก็เหมือนกับเป็นการไปสร้างรายได้บนคอนเสิร์ตอันนี้ก็อาจจะผิดนิดนึงเพราะมันเป็นทรัพย์สินทางปัญญามันเข้าข้อกฎหมายใช่ไหมครับทุกคนนะก็ส่งกำลังใจไปให้ครับทีมนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำแล้วก็อาจารย์ดาวบ้านดอนนะครับวันนี้ก็กลายเป็นประเด็นนี้ขึ้นมาเนาะอ่ะทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยเนาะอ่าหลายคนถามเข้ามาเยอะมากว่าเพลงอะไรเพลงอะไรนะในแชทอิมข่าวกระแสเพลงขอแล้วไม่แต่งของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายนะครับ